สวัสดีครับมดตะนอยอ่างทองครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับมดตะนอยนะครับโอเคในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับยอดวิวสูงสุดของไรอัล กาจบัณฑิตที่ได้ทำการออกซิงเกิลมานะครับโดยที่ซิงเกิลที่ออกมาเนี่ยไม่ทราบว่าแม่แม่ FC ยังจำกันได้หรือเปล่าว่ามีเพลงอะไรกันบ้างโดยที่วันนี้ผมจะมาจัดอันดับโดยที่ผมดูยอดวิวณวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครมาเห็นคลิปนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยยอดวิวอาจจะไม่ตรงตามนี้อาจจะขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาลองวิเคราะห์กันดูว่าทำไมยอดวิวของไรอัลไม่ไปแตะ 10 ล้านนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเหตุผลเพราะอะไร อันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่มีความเห็นอื่นๆ หรือความเห็นต่างก็ลองคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค ในตอนนี้เรามาดูอันดับที่ 10 กันก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 10 ได้แก่เพลง Shot Feel นะครับ เพลง Shot Feel ที่ไรอัล กาจบัณฑิตได้ร้องร่วมกับซันแล้วก็ฟอร์มนะครับ เรามาดูยอดวิวของเพลง Shot Feel กันว่ามียอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Shot Feel มียอดวิวอยู่ที่ 1,293,777 วิวนะครับ โดยผลงานเพลงนี้ได้ปล่อยออกมาณวันที่ 5 ตุลาคมปี 2023 โอเคนะครับ อันดับที่ 10 จบเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเรามาดูอันดับที่ 9 นะครับ อันดับที่ 9 ได้แก่เพลงอะไรเอ่ย ลองนึกดูนะครับ โอเค ถ้าเกิดไม่รู้มาดูกัน อันดับที่ 9 ได้แก่เพลงหมอดูหมอใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงที่ร้อง featuring กับศิลปินท่านอื่นอีกนะครับ นั่นได้แก่น้องอุ๋งอิงนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูยอดวิวของเพลงหมอดูหมอใจกันว่ามียอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ยอดวิวอยู่ที่ 1,897,122 วิวนะครับ โดยเพลงนี้เพิ่งปล่อยมาเมื่อต้นปีนี้เองนะครับ ก็คือวันที่ 31 มกราคม 2025 นะครับ ต่อไปเรามาดูเพลงถัดมานะครับ เพลงที่ 8 นะครับ เพลงที่ 8 นี้ก็จะเป็นเพลงที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบมาก เป็นเพลงช้าๆนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ผมไปดูคอนเสิร์ตมาแต่ละครั้งมินิคอนเสิร์ตแต่ละครั้งนะครับ เพลงนี้นอกจากได้เป็นเพลงที่ใช้สำหรับการปิดคอนเสิร์ต ทุกครั้งนะครับ ส่วนใหญ่นะเป็นเพลงนี้แล้วก็เพลงนี้ที่ผมประทับใจก็คือว่าเวลาที่ร้องเพลงนี้ปุ๊บแม่แม่ FC ก็จะทำทะเลดาวโดยการที่เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชที่อยู่ด้านหลังนะครับแล้วมันเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากโอเคเพลงนี้คิดว่าแม่ๆน่าจะรู้กันแล้วนะครับเพลงที่ 8 ได้แก่ลมใต้ปีกของ ไรอัล กาจบัณฑิตนะครับแต่ว่ามียอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกันยอดวิวอยู่ที่ 2,056,320 วิวนะครับเพลงนี้ปล่อยมาเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2023 โอเค จบไปละ 3 เพลงต่อไปมาถึงลำดับถัดมานะครับลำดับที่ 7 นะครับลำดับที่ 7 ได้แก่เพลงอะไรเรามาดูกัน ลำดับที่ 7 ได้แก่เพลง ลูกทุ่งเลขท้ายนะครับก็เป็นเพลงสนุกสนุกซึ่งได้ขับร้องร่วมกัน 3 คนอีกแล้วนะครับกับเพื่อนซีของเขาไรอัลซันฟอร์มโดยที่เพลงลูกทุ่งเลขท้ายมียอดวิวอยู่ที่ 2,258,980 วิวนะครับเพลงนี้ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2022 โอเคนะครับลำดับที่ 7 ผ่านไปแล้วต่อไปมาถึงลำดับที่ 6 นะครับลำดับที่ 6 ไม่ทราบว่าแม่แม่ FC ลุ้นกันหรือเปล่าว่าเป็นเพลงอะไรเรามาดูลำดับที่ 6 นะครับลำดับที่ 6 ได้แก่เพลงหยุดเสียใจไว้ที่ฉันนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะครับถ้าใครดู MV หรือว่า Music Video เนี่ยก็จะเห็นคลิปนี้ค่อนข้างที่จะซึ้งมากนะครับโดยที่เพลงหยุดเสียใจไว้ที่ฉันก็จะมียอดวิวอยู่ที่ 4,134,836 วิวนะครับเพลงนี้ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2023 นะครับโอเค 5 อันดับหลังเนี่ยจบไปเรียบร้อยคราวนี้เรามาลุ้นกันว่า 5 อันดับถัดมานะครับได้แก่เพลงอะไรกันบ้างนะครับที่มียอดวิวสูงที่สุดต่อไปมาถึงอันดับที่ 5 นะครับอันดับที่ 5 ได้แก่เพลง รวยรวยปังปังโอเคเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างมีความฮิตในระดับหนึ่งในสมัยที่ออกใหม่ๆนะครับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่กระตุ้นยอดขาย อะไรนะไอที่เป็นที่คาดผมและมีหูนะครับมีเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น อะไรที่แบบสนุกสนานเป็นเพลงแนวสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นแม่แม่ FC รุ่นไหนก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะทำท่าเต้นท่านี้ได้น่าจะจำกันได้นะครับกับรวยรวยปังปังคราวนี้เรามาดูยอดวิวกันว่ายอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่ ยอดวิวรวยรวยปังปังอยู่ที่ 4,406,380 วิวเพลงนี้ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2023 โอเคนะครับลำดับที่ 5 ผ่านไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลืออีก 4 ลำดับแล้วนะครับลำดับที่ 4 ได้แก่เพลง ติดล้อวิชาหัวใจนะครับเพลงติดล้อวิชาหัวใจนี้ก็เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ใช้ปิดท้ายคอนเสิร์ตส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากแดดลมใต้ปีกแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูว่าติดล้อวิชาหัวใจเนี่ยมียอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่ 4,570,055 วิวนะครับเพลงนี้ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2023 โอเค ต่อไปเหลือ 3 ลำดับสุดท้ายแล้วนะครับ ลองดูซิว่าแม่ๆมีเพลง 3 ลำดับสุดท้ายอยู่ในใจหรือเปล่าลองคอมเมนต์ดูนะครับ ก่อนที่ผมจะเฉลยนะครับ ลองคอมเมนต์ดูว่าเพลงอะไรบ้าง หรือว่าลองคิดในใจว่าพอผมเฉลยแล้วตรงใจกับแม่แม่ FC หรือเปล่า โอเค คราวนี้เรามาถึงลำดับที่ 3 นะครับลำดับที่ 3 ได้แก่เพลง แรงใจหน้าจอ โอเค เพลงแรงใจหน้าจอนี้ก็จะเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ได้รับการขอให้ร้องอยู่บนเวทีออกบ่อยๆนะครับ เพราะเป็นเพลงที่เพราะมาก เพลงแรงใจหน้าจอมียอดวิวอยู่ที่ 5,679,670 วิวนะครับ เพลงแรงใจหน้าจอถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2022 โอเค ต่อไปมาถึง 2 ลำดับสุดท้ายแล้ว 2 ลำดับสุดท้าย ลองดูซิว่าเป็นเพลงอะไร เรามาดูลำดับที่ 2 นะครับ ลำดับที่ 2 ได้แก่เพลง ฉันรักเพลงลูกทุ่งนะครับ มียอดวิวอยู่ที่ 9 ล้านเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่9ล้าน 6,944,452 วิวนะครับ ก็เป็นเพลงที่ถือว่ายอดนิยมเลยทีเดียวนะครับ ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2022 เอาละคราวนี้มาถึงเพลงสุดท้าย เพลงนี้เป็นเพลงที่มียอดวิวสูงที่สุดของไรอัล กาจบัณฑิตนะครับเอาเพลงอะไรเอ่ยจำกันได้ไหมกับเพลงเพลงนี้ครับ เพลงรักเก่าข้างกองฟางรักเก่าข้างกองฟางมียอดวิวอยู่ที่ 7,389,586 วิวนะครับ ก็เกือบ 10 ล้านเลยทีเดียว เพลงนี้ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2522 เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ 10 อันดับเพลงฮิตของไรอัล กาจบัณฑิตที่มียอดวิวสูงสุดบน YouTube ไม่ทราบว่าตรงใจกับแม่แม่ FC ที่ได้ทายกันหรือเปล่านะครับ คราวนี้ผมก็จะมาลองวิเคราะห์กันว่าทำไมยอดวิวของไรอัล กาจบัณฑิตเนี่ยไม่แตะ 10 ล้านนะครับ ทีนี้เนี่ยจากการวิเคราะห์ผมนะครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ที่ผมว่าคลิปของไรอันเนี่ยที่ไม่ไปแตะ 10 ล้านเลยสักเพลงหนึ่งเนื่องมาจากว่าไรอันเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตแทบจะทุกวันนึกออกไหมครับ มีคอนเสิร์ตแทบทุกวันแล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มาจากคอนเสิร์ตแต่ละครั้งที่มีทุกวันเนี่ยก็คือจะมี FC หลาย ๆ คนที่ไปถ่ายคลิปคอนเสิร์ตมา เพราะฉะนั้นพอถ่ายคลิปคอนเสิร์ตมาเพราะฉะนั้นจะมีการปล่อยคลิปทุกวันทุกวันทุกวันของไรอันดังนั้นแล้วเนี่ยไอเพลงเก่าๆเนี่ยที่ว่า เคยปล่อย MV มา FC ก็ไม่มีเวลากลับเข้าไปดูนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว FC ก็จะดูคลิปคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งในแต่ละสถานที่จึงทำให้ไม่สามารถที่จะเพิ่มยอดวิวกับ คลิปเก่าๆได้แต่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีคลิปใหม่ๆออกมาทุกวันทุกวันแล้วก็ นอกจากนี้ยังไม่พอก็จะมี FC แบบที่ถ่ายแบบคลิป YouTube แบบจริงๆจังๆเพื่อที่จะไปลงช่อง YouTube นึกออกไหมครับมันไม่เหมือนกับศิลปินบางท่านซึ่งศิลปินบางท่านเนี่ยที่มียอดวิวสูงๆก็เนื่องมาจากว่า ไม่ค่อยมี FC ที่แบบถ่ายคลิปจริงๆจังๆแล้วก็ไปปล่อยลง YouTube เหมือนกับไรอัล กาจบัณฑิตเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไม่สามารถที่จะดูแบบคลิปปัจจุบันได้เขาก็ต้องกลับไปดูคลิปเก่าๆทำให้ยอดวิวเขาสูงขึ้นเรื่อยๆแต่พอมาเป็นในกรณีของไรอัล กาจบัณฑิตเนี่ยเราจะสังเกตว่าในแต่ละครั้งถ้าเกิดว่าใครที่ไปงานคอนเสิร์ตนะครับจะเห็นว่าจะมียูทูบเบอร์ค่อนข้างที่จะเยอะที่ถ่าย คลิปคอนเสิร์ตแล้วก็พอหลังจากจบคอนเสิร์ตก็จะปล่อยคอนเสิร์ตให้ FC ที่ไม่สามารถไปติดตามขอบจอเอ้ยไม่ใช่ขอบจอขอบเวทีได้ให้ได้ชมกันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ยอดวิวไม่ได้สูงมากแต่มียอดวิวกระจายทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าเราไปสังเกตดูจาก ยูทูบเบอร์แต่ละท่านแล้วเราลองเอายอดวิวมารวมกันผมว่าก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นที่แตกไปจากผมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ดูได้ที่ข้างใต้คลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องมดตะนอยอ่างทองด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ